สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดหกสี่ จุด ลดลงไป เจ็ดจุดสามสี่ จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก ปิโตรเคมี แล้วก็วัสดุก่อสร้าง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขนส่ง อาหาร การเงิน ธนาคาร แล้วก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เอส ซี ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมา หลังจากที่มีการคาดการณ์กันว่าทางด้านของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้กำไรน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้น Q on Q ทางด้านของ SCGP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคานั้นมีการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการจะดีขึ้นในช่วงของครึ่งปีแรกของปีนี้ ทางด้านของ Global ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าปีนี้ยอดขายน่าจะเติบโตได้อยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการลงทุนกว่า สองพัน ล้านบาทในการขยายเพิ่มอีก เจ็ด สาขา ทางด้านของ DOHOME ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มธุรกิจและก็ผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้น่าจะดีขึ้น Q on Q ทางด้านของไทยออยล์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ บี ซี พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เอสโซ บวกขึ้นมา สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากค่าการกลั่นที่มีการปรับตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ SINGER ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเก็งกำไรจากประเด็นข่าวที่ทางด้านของสบายเทคโนโลยีนั้นมีการซื้อหุ้น SINGER เพิ่มเติมกันขึ้นมาอีก สิบ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด บาท ทำให้มีการถือหุ้น SINGER เพิ่มเติมขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ โดยราคาหุ้นที่มีการปรับตัวกันขึ้นมานั้นได้แรงหนุนมาจากการที่ได้เข้าคำนวณเซ็ตร้อยซึ่งก็มาแทนหุ้นทางด้านของหุ้น True หุ้นหุ้น True เดิม แล้วก็ทางด้านของหุ้น ดี แท็ก ส่วนทางด้านของ แพลต วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าในปีนี้มีโอกาสที่ผลการดำเนินผลการดำเนินงานนั้นจะกลับมา turnaround ได้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ ไอ ที ดี ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการของปี หกห้า นั้นปรากฏว่าขาดทุนเพิ่มกว่า สามสิบ เท่า ทางด้านของสวัสดิ์ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าในปีนี้การเติบโตของสินเชื่อนั้นมีโอกาสที่จะชะลอตัวลง แล้วก็นิมนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมา แล้วก็น่าจะมีการตั้งสำรองเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ แพลน บี ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ด สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ทางด้านของ บี ที จี ราคาหุ้นปรับลดลงต่อเนื่อง วันนี้ติดลบไปอีก สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าราคาหมูแล้วก็ราคาไก่มีการอ่อนตัวลงมาเร็วในตอนช่วงของต้นปีนี้ ซึ่งก็อาจจะกระทบในส่วนของผลประกอบการได้ ทางด้านของ Next ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการขายลดความเสี่ยงก่อนการเลือกตั้งที่มีความกังวลกันว่าเรื่องของนโยบายเรื่องของพลังงานทดแทน อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนต่อไปในช่วงของรัฐบาลหน้า ส่วนทางด้านของ Tasco วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ หนึ่ง บาท และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ